สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอด สมมุติว่าท่านมีเงินเดือนสุดท้าย นะครับท่านตันมาละห้าปีอยู่ที่ห้าหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องดูท่านอยากได้เงินก้อนแต่ถ้าท่านทำโครงการอันดูปั๊บไอ้เงินสิทธิพิเศษต่างๆเงินที่เขาสมทบเดี๋ยวท่านลองฟังจากวิทยากรวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองเลขาธิการ หุ้นลงไหมครับ โอ้ไม่ได้ดูเลยดัชนีชีวะดีเซล อี ยี่สิบ ยี่สิบนะครับดีเซลห้าสิบตังค์ เพราะฉะนั้นเบนซินเก้าสิบห้า สองบาทนะครับณวันนี้กองทุน
หรือพี่ถือให้
ไม่ไม่หนูถือให้ค่ะ
หนูถือให้
ค่ะค่ะ
ไม่ต้องถามพูดไปได้เลย
ค่ะได้เลยค่ะได้ เรื่องความรู้ของกบขนะคะ
ค่ะ ก็วันนี้สำหรับกบขเนี่ยก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสมาชิกกบขนะคะสำหรับตัดสินใจนะคะเราจะให้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจว่าท่านจะเป็นสมาชิกกบขและฉันจะกลับไปรับบำนาญสูตรเก่าดีกว่าหรือจะเป็นสมาชิกกบขต่อไปดีกว่า
การฝึกคอบโคที่จะ ฝึกกันทุกปีปีที่แล้วสั่งระงับ พูดกลับ บอกว่าครบวาระ จากนั้นไม่แต่งตั้งใครมาเลยเหลืออุปทูตอย่างเดียว
แต่ไม่มีสิทธิ์
อเมริกาเริ่มปั๊บอังกฤษในเวลานี้ทำไมลด ท่านครับอเมริกาในอดีต มี น้ำมันสำรองไว้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาร์เรล หนึ่งจุดเก้าเก้า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาร์เรล ปัจจุบันมีน้ำมันสำรองล้นครับ สามกว่าล้านนะครับ เพราะฉะนั้น อเมริกาเป็นพี่เอื้อยใหญ่ในครับ ประเทศไทย การส่งออกกุ้งที่รายใหญ่ที่สุดนะครับ แต่ให้ระงับการซื้อกุ้งจากประเทศไทยที่โทษทีนะครับใช้แรงงานทาสหลอกชาวโรฮิงญามานะครับ มีกระบวนการต่างๆคำลบสอง ประกาศไทยเป็นประเทศที่ ค้ามนุษย์ ใช้แรงงานทาส ลดอันดับประเทศโหหมดนะครับยิงปืนใหญ่ถล่มกัน คือยังยึดประเทศไม่ได้นะครับ เป็นเรื่องแทบจะเป็นสงครามตะวันออกกลาง
ข่าวหน่อย เอาคู่กับท่านเลขาเลยนะ เอาไปปักข่าวคู่กับท่านเลขากบขเลย
ไอ้นี่แบบไอ้
สามาร เซ็นที่ว่างเลยก็ได้นะเซ็นที่ว่างเลยก็ได้
มีแค่ส่งชื่อมา
ไม่ใช่ก็ส่งชื่อมาก็เซ็นที่ว่างได้